มาทำขนมกล้วยจี่กันค่ะ เมนูอาหารว่างทานเล่นทำง่ายแต่อร่อยมาก ใครมีกล้วยสุกงอมๆอย่าทิ้งเอามาทำขนมกินกันค่ะนัทจะใช้กล้วยทั้งหมดประมาณเจ็ดลูกนะคะนำกล้วยมาปอกเปลือกหั่นเป็นท่อนแบบนี้เลย
คะ
จากนั้นก็บดให้ละเอียดเลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็เติมแป้งข้าวเหนียวหนึ่งร้อยกรัม ตามด้วยงาขาวและงาดำ น้ำเปล่าอีกนิดนึง คนให้ส่วนผสมเข้ากันได้เลย จากนั้นก็เพิ่มไข่ไก่อีกหนึ่งฟอง ตามด้วยน้ำตาลอีกสองช้อนโต๊ะ นัทจะใช้น้ำตาลมะพร้าวนะคะเพื่อนๆ จากนั้นก็ตามด้วยเกลืออีกหนึ่งหยิบมือค่ะ ตั้งกระทะทาเนยลงไป จากนั้นก็เทกล้วยลงมาจี่ในกระทะได้เลย เกลี่ยเกลี่ยให้ทั่วกระทะเลยนะคะ เริ่มสุกหนึ่งฝั่งแล้วก็พลิกกลับด้าน หลังจากสุกดีแล้วจัดใส่จานหั่นพร้อมรับประทานได้เลยค่ะเมนูนี้ทำง่ายแต่อร่อยมากเพื่อนๆ
เม
อีกทั้งอุดมไปด้วยประโยชน์มากมายเลยค่ะ ใครบ้านมีเด็กๆลองทำให้เด็กๆทานดูเป็นขนมของว่างได้เลยนะคะ รับรองชิ้นเดียวไม่พอแน่นอน อร่อยและมีประโยชน์แบบนี้ต้องลองแล้ว